สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยค่ะ คำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับคนอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ที่จริงเราไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เราว่าอยากพูดนะคะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะย้ำนะรอบที่ เยอะมากค่ะ <laughs> รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ดาวอเมริกาดาวอเมริกาอยู่ไหนอะ อันนี้คือดาวอเมริการอบที่ผ่านมาเองนะคะ839เห็นยังบอนี่4ตัวแตกได้839 39 19โอ้ทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะ นี่ โอ้เยอะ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 39 839 39
ไปร้องใกล้ห้องเลยเนี่ย ให้ร้องใกล้ห้องเลย ไม่ร้องดังไม่ร้องใกล้ห้อง เดี๋ยวมันจะไม่แน่
ก็บอกว่าพ่อไม่ให้กินพ่อไม่ให้กิน5406คนอะไรอ่ะ ร้องเรียนแม้กระทั่ง นกกาจะบ้าตายชีวิตเอ้ย
แล้วกินพรุ่งนี้จะดีเดี๋ยวเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว พรุ่งนี้ดี
เอาหนูไม่ต้องกิน
กินเนี่ย
แล้วหนูกินข้าวกับอะไรอะทีเนี้ย
มาม่าต้มไง
ไม่อยากกินมาม่าเบื่อ
โจก็มาม่าต้มวันนี้ไม่เห็นกิน ถ้ากินตรงนี้กำลังดี
จ้าจ้าจ้า ดาวอเมริกาวันนี้นะ โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ
โจมันนั้นสองใบแล้วถูกไหม วางก่อน เดี๋ยวถูกไหม ลืมถาม
โอ้ยถ้าถูกก็ไลน์มาแล้ว03 10 08 81 84 87 ติด15ไว้หน่อยทุกคน แล้วก็25ติดไว้หน่อย ว่ารักอยากได้ไปเป็นฟ้าเป็นเพลงเพลงนี้ ทุกความรู้สึก ทุกคำที่มีทำนองนี้มันคือของเธอ ก็เลยนะทุกคน ถ้าใครอยากสนับสนุนเรานะคะ กดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ กลุ่ม Super Thanks นะคะ Super Thanks นะคะ สนับสนุนแก้วนะ จะได้มีกำลังใจนะคะ พูดไปเผื่อได้ แต่ไม่มีใครให้หรอก 51 54 58นั่นเองนะคะ125จ้าแล้วก็ติดอันนี้ด้วยนะทุกคนติด180แล้วก็ นะคะ ได้21 25 28เน้นนะคะ ติดไว้หน่อยนะทุกคน นะครับ ประมาณนี้นะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงนะนี่ไปแบบเบาๆนะคะขอให้โชคดีนะคะนะทุกคนนะคะ ขอให้โชคดี